สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรสมรทีวีมีอยู่ตรงนี้จ้ะ พามาเบลมอนต์พาร์คจ้ะ Mission Bay San Diego แคลิฟอร์เนีย Mission Bay แต่ไม่มีที่จอดเวียนไปวนมาเวียนมานี่สองสามรอบแล้วจ้ะ ไม่มีที่จอดคน บ่าย4-5 โมงเย็นแล้วนะนี่พระอาทิตย์จะตกอีก2 ชั่วโมงไม่มีที่จอดจ้ะ ดูนี่ โอ้ คนข้างหลังเขาก็รอคนเข้ามา เราก็รอที่จอด ดูสิ ไม่มีที่จอด ดูรถ เดี๋ยวทำไงอ่ะ คนก็เดินไปเดินมาอยู่นี่นะ รถก็วนไปเวียนมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปข้างนั้นอีกว่าเป็นไง สวยนะ สวยมากๆจ้ะ แต่ไม่มีที่จอดค่ะ ทำไงดีเนาะ แค่เห็นคนเดินเนาะ ว่าจะมาพาเที่ยวทะเลเลยไม่ได้มาเที่ยวทะเล แค่มาดูคนเดินละมั้งแบบนี้ แค่มาดูคนเดินละมั้ง ถ้าใครขี่รถใหญ่ๆยาวๆอ่ะดูสิออกมาข้างนอกแบบนี้มันอันตรายเนาะ อันตรายมากๆจ้ะ ไม่มีที่จอดอ่ะ รถมันเนาะ คนส่วนมากจะเอารถ Mountain มาค่ะ จะเอารถ Mountain มา เขาเข้าเราออกจ้ะ เราจะไปทางนี้จ้ะ เราจะเข้าทางนี้จ้ะ มาทางนี้ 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 เราจะมาทางนี้อีกทีจ้ะ ดูนะ นี่เป็นร้านค้าจ้ะ นี่เป็นร้านค้าเนาะ ก็จะมีคน มาเดินซื้อของ souvenir อะไรพวกนี้จ้ะ ร้านค้าเนาะ โอ้ หน้าอกร้อนหมดเลย หน้าอกร้อนหมดเลย เพราะมัน แดดส่องอะเนาะ เครื่องก็ร้อนเหมือนกัน จะดูคนเดิน ดูคนเดิน ร้อนมากๆ จะมีคนเดินไปเดินมาแถวนี้ แต่เราไม่มีที่จอดวนไปเวียนมาสามรอบแล้วจ้ะ วนไปเวียนมาสามรอบแล้วไม่มีที่จอดจ้ะ ทำไงดีเนาะทำไงดีเนาะ shop อยู่นี่ ไม่มีที่จอด ดูสิ แฮนดิแคปโอ้ แฮนดิแคป ได้แล้ว โชคดีมาก ๆ เลย โอ้ Just happen. โชคดีมาก ๆ เลยแฮนดิแคป จ้า แฮนดิแคปก็เข้าได้จ้ะ เพราะเรามีแฮนดิแคปนะจ๊ะ เรามีแฮนดิแคปจ้ะ สวยมาก ๆ ค่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาอันแฮนดิแคปมาวางก่อนนะ เดี๋ยวโดนจ้ะ เดี๋ยวต้องเอาแฮนดิแคปมาวางก่อน นี่ เรามีแฮนดิแคปจ้ะ โอ้ ดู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  มันต้องเดินก่อนเนาะ เดี๋ยวใส่หน้ากากด้วย โอ้ เขาไม่ใส่หน้ากากกัน แต่เราก็ไปอยู่กันไปทางนี้จ้ะ ดูทางนี้ เดี๋ยวนะจ๊ะ นี่ก็มีแค่คนเดินทางนี้จ้ะ รอแป๊บเดียวนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นไหมเนี่ย กี่นาทีแล้วมันมืดหมดเลย มองอะไรไม่เห็นเลยจ้ะ เพิ่งได้5 นาที เพิ่งได้5 นาที ร้อนมาก ๆ จะมีคนเดินไปเดินมาแถวนี้ อากาศจะเย็นหน่อย เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทะเลได้ไง ส่องเราเนาะ เดี๋ยวจะไปเอา คนอาบน้ำทะเล คนเยอะแยะเลย คนเยอะแยะเลย เนาะ สวยงามมากๆ ทางนี้นะจ๊ะ เห็นไหม จ้า อันนี้เป็นเบลมอนต์พาร์คจ้ะ เบลมอนต์พาร์คนะจ๊ะ PB จ้ะ Pacific I mean Mission Bay Mission Beach San Diego California เป็นวันที่ เพื่อนๆเขาครอบครัวเขาออกเที่ยวจ้ะ เนาะเป็นอากาศร้อนมากเลย อากาศร้อนมากเลย สวยงามจ้ะ อากาศดีประมาณ 80 ดีกรีจ้ะ ก็มีคนเที่ยว เดี๋ยวเราจะไปลงไปทะเลเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปทะเลจ้ะ ร้อนมากๆ ร้อนมาก
No, Baron called me and I was like, okay, go. You look back, can you wait for me?
พ่อก็เข็นลูกนะ อยู่นี่เขาไม่มีอายนะ พ่อก็เข็นลูกจ้ะ น่ารักดีออก <laughs> น่ารักดีออกคนนี้ลายสวย เดี๋ยวเราลงไปกันเนาะ เพชรสมรขอฝากไว้เท่านี้เด้อจ้า Phetsamon TV กดไลค์กด กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์กราบขอบคุณมากๆนะจ๊ะสุดยอดน้ำใจประเสริฐสุผู้สุคนจ้ากราบขอบพระเดชพระคุณจ้าเพชรสมรทีวีจ้าอย่าลืมเด้อเนาะ ให้เป็นกำลังใจเพชรสมร Phetsamon TV ขอบคุณพระเดชพระคุณ